ฮัลโหล วันนี้ก็กลับมาพบกับแตน WEARTOWORKSTYLE อีกแล้วนะคะสำหรับ Style with me วันนี้ แตนมีแบรนด์ใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยได้มาสไตล์ให้เพื่อนๆดูเลย นั่นก็คือแบรนด์ QUINN นั่นเอง หลายๆคนอาจจะรู้จักเขาในแบบแบรนด์กระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขามีเป็นลายเสื้อผ้าของเขาเองด้วย ซึ่งอยากจะบอกว่าแต่ละตัวของเขานะคะ มีดีไซน์ มี cutting ค่อนข้างมีความ unique คือเสื้อผ้าจะมีความแบบเรียบๆ แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมี detail ที่แบบสวยอะเวลาใส่ขึ้นมานะคะ คือเป็นสไตล์ที่มีความมินิมอลแต่ว่าดูเก๋สุดๆเลย เดี๋ยวแตนจะใส่ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ที่แตนเลือกมาวันนี้มีทั้งหมด 5 ลุคด้วยกัน จะเป็นทั้งไปทำงานก็ได้ ออกงานก็ได้ ไปเที่ยวก็ได้นะคะ คือค่อนข้างหลากหลายสไตล์ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะสำหรับรายละเอียดทุกชิ้นเดี๋ยวแตนใส่เอาไว้ให้ใน description box เลยสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะไปช็อปของเขาเนี่ยเขาก็มีหลายสาขามากๆ เดี๋ยวแตนใส่รายละเอียดไว้ให้เช่นกัน หรือว่าเพื่อนๆจะไป Shop Online ก็ได้นะคะที่ www.iamquinn.com หรือจะ Chat and Shop ก็ได้นะคะที่ Line แอดของเขา ตอนนี้เราไปเริ่มกันที่ลุคแรกเลยดีกว่าค่ะ สำหรับชุดนี้นะคะเป็นชุดเข้าเซตกันนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็กระโปรงพลีทเป็นอะไรที่น่ารักมาก คือตอนเห็นชุดนี้แล้วคือแบบ ดิฉันต้องเลือกมาแน่นอน ด้วยความที่ชุดนี้นะคะ เป็นโทนสีสันแล้วก็เป็นลวดลายที่ค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วแตนก็เลยเลือกกระเป๋ากับรองเท้าที่ค่อนข้างเรียบๆเป็นโทนสีขาว แต่แตนว่ามันดูเข้ากันมากเลยนะคะ เวลาใส่กระโปรงพลีทแบบนี้นะแล้วใส่แบบรองเท้าผ้าใบก็ดูเก๋ๆดูแบบความเกาหลีเกาหลีนิดนึง แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากใส่ให้ดูเป็นทางการขึ้นมานะคะแต่แนะนำให้เอาเสื้อเนี่ยเข้าไปในกระโปรงนี่นะคะอันนี้ก็คือว่าเราเอาเสื้อเข้าไปในกระโปรงแล้วเราก็ดูมีความเป็นทางการมากยิ่งขึ้น ดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น แต่ว่าด้วยลวดลายของกระโปรงกับเสื้ออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังดูเก๋อยู่นะคะ อันนี้คือแตนเปลี่ยนมาใส่เป็นรองเท้าส้นสูง แล้วก็ถือกับกระเป๋าที่เป็นแบบโทนสีน้ำตาล สำหรับชุดนี้นะคะลุคที่ 2 มีความเซ็กซี่เบาๆ ดูเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ แต่เลยเลือกใส่กับต่างหูทองแบบใหญ่มาก ชุดนี้เป็นชุดจัมสูทนะคะ เนื้อผ้าเป็นแบบให้ดูใกล้ๆเนี่ยฉันว่าด้วยเนื้อผ้าของเขานะคะ เป็นเนื้อผ้าที่ค่อนข้างสบายๆ คือเหมาะกับแบบใส่ไปวาเคชั่นมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นซิปด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นผูกคอ ตรงผูกคอเนี้ยก็คือแล้วแต่เลยว่าใครแบบว่าชอบใส่ให้ดูแบบต่ำหรือว่าอยากให้ดูกระชับใส่ให้ดูสูงสามารถมัดได้ตามที่แบบว่าเราต้องการเลยนะคะแล้วด้านหลังคือสวยมากแบบคัตเอาท์เปิดหลังเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นชุดที่เอาไปชุดเดียวจบเลยใส่ง่ายๆนะคะไม่ต้องคิดเยอะเนาะแล้วก็แต่เลือกถือกับกระเป๋าใบนี้นี่ใบนี้เป็น bucket bag นะคะที่เขามีสายมาให้ด้วยคือจะถือแบบเฉยๆอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะมีสายคล้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็สำหรับชุดนี้เนื่องจากว่าแตนสูง 155 นะคะมันก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงแตนก็เลยเลือกใส่กับรองเท้าที่เป็นรองเท้าส้นสูงสำหรับคู่นี้ก็คือเขาจะมีแบบที่เป็นแบบสามารถแควกๆได้อะเนาะแล้วก็เป็นสีนูดนะคะมันเป็นโทนสีที่สามารถที่จะใส่ได้ง่ายๆนะคะแล้วก็เข้ากับทุกชุดด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นชุดที่เราสามารถใส่ไป vacation ได้เลยดูแบบสวยๆเก๋ๆ สำหรับลุคนี้นะคะเป็นลุคที่มี detail มากๆเลยนะคะทั้งตัวเสื้อแล้วก็กระโปรงเลยแล้วก็เป็นอีกชุดนะคะที่แต่รู้สึกว่ามันสามารถใส่ไปทำงานได้เลยนะคะมีความ FASHION หน่อยแต่ด้วยโทนสีก็ยังมีความแบบเรียบหรูแล้วก็มีความมินิมอล detail ที่แตนพูดถึงก็คือตัวเสื้อดูสิเขาจะทำเป็นเหมือนเป็นแบบกระดุมแบบนี้เลยทั้งสองฝั่งนะคะแล้วก็สำหรับตัวเสื้อเนี่ยด้านหลังจะเป็นซิปซึ่งใส่ขึ้นมาแล้วทำให้ทรงสวยมากๆเลยแล้วก็ทรงเสื้อแบบนี้นะคะจริงๆคือสามารถนำไปใส่กับกางเกงยีนก็ได้ในวันสบายๆแต่ว่าชุดนี้แตนเลือกมา match กับกระโปรงสำหรับกระโปรงตัวนี้ detail ก็คือเก๋อีกแล้วด้วยโทนสีทำให้ลุคเนี่ยดูมีความเท่ๆขึ้นแล้วก็ด้วยดีไซน์ที่แบบเป็นกระดุมแล้วก็มีผ่าตรงด้านข้างหน้าเนี่ยนะคะก็คือทำให้ลุคเนี่ยมันมีความ fierce มากยิ่งขึ้นอย่างใครนะคะที่เป็นสายแฟร์แล้วก็แบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้ชุดที่ใส่ไปทำงานแต่ว่ายังดูแบบฉันยังคง fierce อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่แนะนำเป็นกระโปรงตัวนี้เลยความผ่าของเขาก็คือมันจะแบบผ่าแบบเก๋ๆอ่ะก็นี่เป็นอีกลุคหนึ่งที่แตนว่าเป็นชุดที่แบบยังสามารถไปทำงานได้แล้วก็ยังคงคุมโทนมีความเป็นสีที่แบบมินิมอลมินิมอลอยู่ สำหรับชุดที่4นะคะชุดนี้เป็นชุดที่แตนชอบมากที่สุดใส่แล้วรู้สึกเหมือนแบบเป็นเจ้าหญิงรู้สึกว่ามันดูดิมันมีความแบบว่าอลังอลังนิดนึงนะคะสำหรับชุดนี้เป็นชุดที่เหมาะกับใส่ไปออกงานมากๆคือถ้ามีงานแบบว่าธีมสีขาวลุคนี้คือใช่เลยด้วย detail ของตัวแขนเสื้อนะคะที่มีความเป็นแบบบอลลูนนิดนึงส่วนที่แตนชอบสำหรับดีไซน์ชุดนี้เลยนะแตนชอบตรงช่วงหน้าอกแล้วก็ตรงช่วงเนี้ยค่ะเขาทำเหมือนเป็น closet อะคือทำให้ดูแบบว่ามีเอวแล้วก็ดูแบบหุ่นดี พอลงไปข้างล่างก็คือกระโปรงมันก็จะมีความพองๆนิดนึงอย่างเงี้ยทำให้เราดูช่วงนี้คือแบบดูสวยอ่ะมีความเป็นแบบ silhouette ที่แบบสวย แล้วก็ช่วงคอเนี้ยคือมันต่ำลงมาแบบกำลังสวยพอดีเลย เป็นชุดสีขาวดูเรียบๆนะคะ แต่ว่ามันดูมีอะไรมากๆเลย ไม่ต้องใส่อะไรเยอะเลยนะคะ คือแค่แบบทาปากแดง ถือกระเป๋าใบหนึ่งสำหรับลุคนี้คือแต่เลือกเป็นกระเป๋าใบนี้นะคะ คือด้วยความที่ชุดมันแอบมีความแบบว่าเป็นชุดออกงานนิดนึงเนี้ยแตนก็เลยเลือกถือกระเป๋าที่ดูเป็นกระเป๋าถือ แล้วก็ใบนี้นะคะคือจะเป็นแบบว่าสีออกกลมแล้วก็เป็นสีขาว คือจริงๆอ่ะจะถือใบสีขาวก็ได้ แต่ว่าด้วยชุดที่มันสีขาวจั๊วอย่างเงี้ยแตนก็เลยรู้สึกว่าให้มันมีตัวแบบสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัดกับชุดนิดนึงก็จะดูแบบไม่กลืนกันมากเกินไป แต่เป็นชุดที่สวยมากชุดนี้ก็คือดิฉันต้องซื้อเก็บแน่นอน <laughs> มันเอาไว้ใส่ออกงานได้เลยนะคะ เวลาไปงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสวยอะ มาที่ลุคสุดท้ายนะคะ ลุคนี้ก็คือเราขอไปวาเคชั่นอีกแล้ว เป็นชุดที่สวยเหมาะกับแบบเป็นชุดสไตล์แบบว่า resort wear ด้วยโทนสีแล้วก็เนื้อผ้าของเขานะคะ แต่ว่ามันเป็นจัมสูทที่เป็นชุดเดียวไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้อง match เลยนะคะ ใส่แล้วสวยหรูแล้วก็ดูแพงด้วยสำหรับชุดนี้นะคะ ด้วยโทนสีแล้วก็เนื้อผ้าแล้วก็ที่เขามีแบบเหมือนเป็นชิ้นที่เป็นชิ้นข้างหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็ชิ้นด้านหลังที่เป็นเหมือนแบบว่าเราใส่เสื้อคลุมอีกทีนึงอย่างเงี้ย เสื้อคลุมแบบนี้นะคะ ที่เป็นแบบว่าดูยาวๆแบบนี้มันจะทำให้ใส่ขึ้นมาแล้วดูสวยสง่าแล้วก็ดูสูงด้วย แต่ว่าชุดนี้นะคะคือสามารถใส่ไปวาเคชั่นได้เลย ทะเลก็ได้ภูเขาก็ได้ คือใส่ไปแบบไปพักโรงแรมสวยๆใส่ชุดนี้นะคะ ถ่ายรูปขึ้นมาก็คือแบบ สวยแน่นอน แล้วก็แตนก็เลือกถือกับกระเป๋า bucket สีน้ำตาลนะคะ ด้วยความที่โทนสีมันเป็นแบบว่าสี earth tone แล้วก็แตนรู้สึกว่ากระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าที่ดู casual มากที่สุด ดูแบบเหมาะกับไว้ถือเวลาแบบว่าไป vacation หรือว่าถือในวันสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ด้วยความที่เป็นทรง bucket bag นะคะ แล้วก็เป็นโทนสีน้ำตาล รองเท้าก็คือแตนก็ใส่เป็นรองเท้าคู่สีนูดอยากจะบอกว่ารองเท้าคู่สีนูดที่แตนใส่ในคลิปนี้นะคะ เป็นคู่เดียวที่แบบว่าถ้ามีไว้ก็คือสามารถใส่ได้หลายโอกาสมากๆเลย ด้วยความที่โทนสีของเขาแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายๆ ก็หวังว่าทั้ง 5 ลุคที่แตนมาสไตล์เพื่อนๆดูวันนี้นะคะ จะเป็นไอเดียเนาะเพื่อนๆสามารถเอาไปแต่งตามกันได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจยังไงอย่าลืมไปดูใน description box นะคะแตนใส่รายละเอียดไว้ให้ทุกอย่างแล้วนะคะสำหรับแบรนด์ QUINN วันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วนะคะ บาย